ครับเราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับสำหรับ หุ่นยนต์บอร์ด Kidbright พร้อมกับบอร์ดเสริม iKB-1 นะครับ อันดับแรกเราก็ไปสร้างหน้าตาของหุ่นก่อน ก็แล้วแต่จะออกแบบนะครับ แค่นี้ก่อนแล้วกัน หลังจากสร้างหน้าตาเสร็จแล้วเราจะมาสร้างฟังก์ชันครับ ฟังก์ชันที่เราจะใช้ไปอยู่ที่ Advanced นะครับ ฟังก์ชัน เขียนฟังก์ชันอ่านเซ็นเซอร์แล้วนะครับ ฟังก์ชันแรกอ่านเซ็นเซอร์ ตัวอ่านเซ็นเซอร์เราจะเอามาไว้สำหรับในการ อ่านค่าที่พอเราจะเอาไว้อ่านค่าพอร์ต เซ็นเซอร์ที่เราต่อไว้กับตัวหุ่นนะครับ ก็ไปที่ Display เอา Score นะครับ เซ็นเซอร์เรามี4ตัวแล้วก็ สำเนามา4ตัว ก็จะเป็น4ตัวนะครับ เราให้ชื่อว่า ADC หรือตั้งเป็นยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลามันจะวิ่งผ่านหน้าจอเราจะเอาไว้ ดูนะครับไปดู ต่อไปก็เอามาอีกนะครับ Sensor Score 4ตัว แล้วก็ไปที่ Plug in iKB-1 Analog List Analog ครับนี่ Analog List Pin เอามาต่อเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยทีนี้เราก็มาดูว่า ไอ้เจ้าหุ่นของเราเนี่ย นะครับ มีการต่อสายอย่างไรนะครับเราก็มาดูที่หุ่นนะครับ เวลาเรียงนะครับ เรียงสายนะครับเราจะเรียงจาก ซ้ายไปขวานะครับจะเรียงจากซ้ายไปขวา ถ้าแบบนี้ก็คือมี4ตัวนะเรียง1 2 3 4ทีนี้การเสียบสาย ก็แล้วแต่เราจะเสียบนะครับแต่ที่แนะนำนะครับก็เสียบเรียงตามพอร์ตเลยตั้งแต่พอร์ต0จนถึง พอร์ต1 2 3นะครับ ก็จะได้4ตัวพอดีหรือจะเสียบเรียงแบบนี้ก็ได้ นะครับ ทีนี้ในการเสียบเรียงแบบนี้เราก็ต้องเช็คดูว่าแต่ละช่องเนี่ยมันเสียบอยู่ช่องไหนอย่างเช่น ถอดสายอันนี้ตัวที่1เซนเซอร์ตัวที่1เสียบอยู่ช่อง 0เราก็ เอาตัวนี้เราก็เลือกเป็นช่อง0นะครับ มาดูเซนเซอร์ตัวที่2นะครับ เสียบอยู่ช่อง2ที่ Analog Read เราก็อ่านจากช่อง2นะครับ กลับมา เซนเซอร์ตัวที่3เสียบช่อง4ตัวที่3เราเสียบช่อง4เราก็มาเลือกช่อง4นะครับ และตัวเซนเซอร์ตัวซ้ายนะครับตัวสุดท้าย เสียบช่องที่6นะครับ เราก็มาอ่าน จากช่องที่6นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาไปทำการทดสอบว่าเซ็นเซอร์ของเรา อ่านได้ถูกต้อง ตามช่องไหมนะครับ ทีนี้ เมื่อได้ฟังก์ชันตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการ ไปที่ Advanced Function แล้วก็ลากชุดคำสั่ง ตัวนี้ เอามาต่อเลยครับ เอามาต่อตรงลงในช่องลูปนะครับเพื่อที่จะให้มันอ่านวนไปเรื่อยๆนะครับ ลืม กันนึงนะครับ IKB ลืมเอาตัวนี้ IKB setup มาใส่ไว้ด้านบนนะครับ หุ่นของเราก็จะอ่าน เห็นไหมครับตัวเลขวิ่ง ADCC ก็จะอ่านไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็จดค่าต่างๆนี้เอาไว้นะครับ ตัวนี้เป็นพื้นสีขาวนะครับ ทีนี้เราก็เอาไปวางเทียบเลยว่าพื้นสีขาวสีดำค่าที่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เราก็เอาไป เขียนไว้เอาไปเขียนไว้เพื่อที่จะเอามาคำนวณ เพื่อจะให้วิ่งตามเส้นต่อไปครับผม ลองดูนะครับเวลาอ่านเซ็นเซอร์สีขาวกับสีดำจะต้องมีค่าที่ต่างกัน ยิ่งต่างกันมากยิ่งดีนะครับแต่ว่าถ้าต่างกันน้อยๆหลักร้อยหลักสิบนี้ อาจจะมีปัญหาที่เซ็นเซอร์นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ สีดำ เซ็นเซอร์สีแดงนะครับสีดำอ่านได้อยู่800 กว่า ตัวอื่น200 กว่านะครับสีเขียว100 กว่าตัวที่4นะครับสีแดง900 กว่านะครับ อันนี้น่าจะมีข้อผิดพลาดบางอย่าง มาดูสีขาวครับ สีขาว600 900 984 800 3 700อันที่4 900นะฮะอันนี้เราต้องไปเช็คนะครับว่า เกิดจากอะไรจากปัญหาที่ เซ็นเซอร์อ่านค่าใกล้เคียงนะครับ ก็ลอง ง้างๆให้ตัว หลอด เนี่ย
ให้มันห่างๆกันนิดนึงนะครับ ง้างๆออก สองตัวนี้ ถ้าง้างแล้วไม่ได้ เราก็ลองเปลี่ยนนะครับ ลองเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ
หลังจากที่เราง้างเซ็นเซอร์ออกห่างจากกันแล้วนะครับ เราก็มาเช็คว่า ค่าเซ็นเซอร์ที่เราได้นั้นเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จดเอาไว้นะครับ ดูระยะห่างหลังจากที่เราได้ง้างแล้วก็ดีขึ้นนะครับ มีการอ่านค่าที่แตกต่างกันมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีทางเลือกเราก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับ แล้วก็จดเซ็นเซอร์ไว้ เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปนะครับ ก็จะมาทำการอ่านแท็กเส้นนะครับ